สวัสดีครับพี่ตาต้าทันตะมหิดลปีสี่นะครับ ในวันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีสำหรับคนดัดฟันนะครับ การแปรงฟันสำหรับคนดัดฟันเนี่ยก็จะคล้ายกับการแปรงฟันสำหรับคนทั่วไปนะครับแต่ว่าจะมีขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าการแปรงฟันที่ถูกวิธีสำหรับคนทั่วไปเนี่ยทำกันยังไงก็สามารถลงไปดูตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับพี่ได้สอนไว้แล้วครับอุปกรณ์แปรงฟันสำหรับคนดัดฟันนะครับแปรงสีฟันครับแปรงสีฟันที่เหมาะสมเนี่ยควรจะเป็นแปรงสีฟันที่มีหน้าตัดตรงขนแปรงที่อ่อนนุ่มครับอย่างที่สองยาสีฟันครับยาสีฟันเนี่ยควรจะเป็นยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ครับช่วยในเรื่องการป้องกันฟันผุครับอย่างที่สามก็จะเป็นไหมขัดฟันช่วยลดการสะสมของคราบจุลินทรีย์ที่อยู่ระหว่างซอกฟันครับอย่างที่สี่ก็คือแปรงซอกฟันครับจะมีไว้ทำความสะอาดระหว่างซอกฟันครับ หลังจากที่เราแปรงฟันแบบคนทั่วไปเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะเอียงขนแปรงเพื่อให้ขนแปรงเนี่ยสามารถสอดเข้าไปข้างใต้ลวดดัดฟันแล้วก็สอดเข้าไปในแบร็กเก็ตดัดฟันได้ครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะขยับในแนวนอนเป็นระยะสั้นๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลังจากแปรงด้านบนของแบร็กเก็ตเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเลื่อนลงไปแปรงด้านล่างของแบร็กเก็ตครับซึ่งเราจะต้องเอียงขนแปรงเพื่อให้ขนแปรงเนี่ยสอดเข้าไปข้างใต้ลวดดัดฟันแล้วก็แบร็กเก็ตได้เราก็จะขยับในแนวนอนเป็นระยะสั้นๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็สามารถขยับไปในแบร็กเก็ตของซี่ต่อไปได้เลยครับแล้วเราก็ทำแบบนี้จนให้ครบฟันบนแล้วค่อยเลื่อนลงไปทำฟันล่างครับการแปรงฟันสำหรับคนดัดฟันนะครับเราต้องมั่นใจว่าเราแปรงให้ครบทุกซอกทุกซี่รวมถึงทุกด้านของแบร็กเก็ตด้วยครับโดยเฉพาะด้านบนและด้านล่างของแบร็กเก็ตครับ สำหรับการใช้ไหมขัดฟันในคนดัดฟันนะครับเราก็จะต้องดึงไหมขัดฟันออกมาให้เท่าหนึ่งไม้บรรทัดครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องค่อยๆสอดไหมขัดฟันเข้าไปข้างใต้ลวดดัดฟันครับเพื่อที่เราจะสามารถสอดไหมขัดฟันเข้าไประหว่างซี่ฟันได้ก็ให้เราโอบซี่ฟันนั้นแล้วก็ค่อยๆเลื่อนไหมขัดฟันลงไปที่ข้างใต้เหงือกครับแล้วก็เลื่อนไหมขัดฟันขึ้นมาเพื่อที่จะดึงคราบจุลินทรีย์ที่อยู่ใต้เหงือกขึ้นมาด้วยครับและทำแบบนี้ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งครับหลังจากที่ทำห้าครั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราโอบไปอีกซี่หนึ่งซี่ข้างๆครับพอโอบเสร็จแล้วก็ให้เราเลื่อนไหมขัดฟันลงไปใต้เหงือกเหมือนเดิมครับค่อยๆเคลื่อนไหมขัดฟันขึ้นมาทำแบบนี้อีก สี่ถึงห้า ครั้งครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถดึงไหมออกจากซอกฟันได้เลยครับแล้วก็ทำแบบนี้ให้ครบทุกซี่ทุกซอกครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการใช้แปรงซอกฟันครับแปรงซอกฟันเนี่ยจะมีลักษณะที่เรียวยาวแล้วเราสามารถดัดงอมันได้ง่ายสำหรับการจะทำความสะอาดซอกฟันอย่างเช่นร่องตรงนี้จะเป็นร่องซอกฟันที่ใหญ่ค่อยๆสอดเข้าไประหว่างสองซี่นี้และให้แปรงประมาณห้าครั้งครับและหลังจากที่แปรงห้าครั้งเสร็จก็ให้ขยับแปรงซอกฟันไปชิดผิวฟันของอีกซี่หนึ่งครับแล้วก็แปรงอีกห้าครั้งครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถนำแปรงซอกฟันไปทำความสะอาดซอกอื่นต่อได้ครับแปรงซอกฟันเนี่ยนอกจากจะสามารถทำความสะอาดซอกฟันได้แล้ว ยังสามารถทำความสะอาดขอบของ bracket ได้ด้วยนะครับ เราสามารถค่อยๆ สอดแปรงซอกฟันเข้าไปข้างใต้ลวดดัดฟัน ให้แปรงซอกฟันเนี่ยอยู่ชิดขอบของ bracket ให้มากที่สุด แล้วก็แปรงขึ้นลงประมาณ ห้า ครั้งครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็เลื่อนให้ชิดขอบ bracket ของอีกซี่หนึ่งแล้วก็แปรงขึ้นลง หลังจากนั้นก็นำแปรงซอกฟันออก และทำแบบนี้ให้ครบทุกซี่ทุกซอกของ bracket ครับ ซึ่งถ้าน้องๆสามารถแปรงฟันและใช้ไหมขัดฟันได้อย่างถูกวิธีอยู่แล้ว แปรงซอกฟันก็ไม่จำเป็นครับ เพราะว่าวิธีการแปรงฟันและวิธีการใช้ไหมขัดฟันที่พี่ได้แนะนำไปเนี่ยก็มีประสิทธิภาพมากพอที่จะดูแลสุขภาพช่องปากอยู่แล้วครับ อย่าลืมนะครับว่าสำหรับคนที่ดัดฟันเนี่ยจะต้องแปรงฟันทุกครั้งหลังรับประทานอาหาร แล้วก็ควรจะใช้ไหมขัดฟันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง แล้วก็ให้แปรงให้ครบทุกซี่ทุกซอกนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของฟันและเหงือกของเรานะครับ ถ้าชอบความรู้ดีๆจากรุ่นพี่ Mahidol ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ช่อง We Mahidol นะครับ